สวยจริงว่าซั่นเออฉันยังบ่ได้ให้ค่า
พี่แหม่ม ติดตามยกค่ายจ้าน่ารักทุกคน
ฉันบ่ได้ยังบ่ได้ให้ค่าน้องน้ำเฮ็ดผมอยู่
มื้อนี้มีงานอยู่ไสน้อสองพี่น้องมาซันเดย์สวัสดีพี่น้องนะครับ
วันนี้พวกเราว่างเพื่อที่จะเดินทางกลับบริษัทนะคะ
ใช่ครับ
สกลนครค่ะน้องมาถึง
กินทุเรียนแซ่บบอหมู่บ้านมาซันเดย์
ครูจูนี่ทีมเอเพิ่นว่าขอบคุณนะคะ
ทำไมไปไหม
แซ่บอยู่ครับพี่ปุยฝ้าย
บอกก็บอกเนาะพี่น้องฝากจูนี่อันซักจิตเติบอยู่ได้ปีนี้เป็นหยังติ
อืม
จูนี่นะว่าว่าจูนี่จะบ่ซื้อทุเรียนกินอยู่บ้านเพราะว่าจูนี่เป็นคนชอบกินทุเรียนใช่ไหมคะซุปีล่ำหาเงินใดก็คือแบบว่า
ขอบคุณหัวใจจากพี่เอพิวนะครับ
แบบว่าจูนี่
ดาราช่องห้าปีหนึ่งพันเก้าร้อย ไอ พี่ไออาร์มสวัสดีครับสวัสดีพี่แนนด้วยนะครับพี่แนนกัญญารัตน์
บ่แม่นฉันศูนย์แล้วบ่
สวัสดีพี่แนนด้วยนะครับผม ไม่ได้ดูทุกคนในค่ายนอนหลับเด้อโอนอนบ่หลับเด้อว่าสันมัวเจ้า
นอนบ่หลับ มันอยากเฮ็ดใส่ข้อย
ที่ของ โอ้ พรุ่งนี้ไม่ได้หยุดเฉยๆหรอคะ คุณเจนี่
ไม่ค่ะวันที่สิบสองวันที่สิบสองผอ.
สองพี่น้องน่ารักขอบคุณพี่ปุ๋ยนะครับ
ให้ไปโรงเรียนค่ะ ผอ.ว่าให้ไปโรงเรียนแต่วันที่สิบสองพี่น้อง
ขอบคุณพี่แอปเปิลด้วยนะครับสำหรับหัวใจส้มนะครับ
คุณจูนสวยจังขอบคุณค่ะ จูนี่นะจูนี่บอกว่า จูนี่สิบ่ซื้อหมากทุเรียนอยู่บ้านกินเพราะว่าจูนี่สิไปกินอยู่สวนปีนี้จูนี่ว่าเพราะว่ามัน
อืมอุ้ย
มันเป็นความความคิดที่แบบว่าสักวันหนึ่งฉันต้องไปกินทุเรียนอยู่ที่สวน
อืม
บ้านนี้ จนพ่อจุนนี่ล่ำล่ำล่ำไปเนาะโอ้ตายแล้วเงินก็คือบ่มีแต่เนาะสิไปจั่งใด
อืม
ก็เลยว่าโอ้คือสิบ่ได้ไปกินทุเรียนอยู่สวนและล่ะ
ขอบคุณหัวใจส้มจากพี่แนนแล้วก็น้ำหอมจากพี่ปุ๋ยฝ้ายนะครับแล้วก็ขอบคุณ
เราจริงๆนะ
พี่ออนอนงนะครับ
เอาก็เอามาเบิ่งก่อนอีหยัง
สำหรับหัวใจส้มนะครับ สวัสดีหนูออม หนูออมมี่หนูออมมี่
ซื้อกลับบ้านกินกับครอบครัวค่ะใช่
ใช่ใช่ครับ
อันจูนี่ก็ได้หมักทุเรียน
กูสวยมากอาจารย์
ได้หมักทุเรียนเพราะว่าครอบครัวจูนี่ก็ชอบกินทุเรียนอยู่แล้วพ่อแม่
เปิดเรียนแล้วจะได้เดินสายไหมคะ
ปู่ย่า เดินค่ะ
อุ้ยขอบคุณดอกกุหลาบห้าดอกจากพี่ออนอนงนะครับผม
ไปคือเก่าหั่นล่ะ ตราบใดที่ ระเบียบข้าราชการยังให้ลาอยู่ ข้อยก็สิลาไปตั่ว <laughs> อยากไปเนาะ แรกที่ก่อน
อุ้ยขอบคุณหัวใจส้มจาก หนูออมมี่ด้วยอุ้ยขอบคุณค่ะบอย
จูนี่เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยลูกว้ายขอบคุณค่ะ
บอกครับบอยจาก พี่ปุยฝ้ายนะครับ สวัสดีแม่เดือนนะครับแม่เดือนเป็นอำนวยพรอีกแล้ว
ชื่นชมศิลปินโตเกียวมิวสิกทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
โตเกียวมิวสิกทุกคนครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครูเจนี่คุณน้ำอูนทุเรียนอร่อยไหมคะได้กินอิ่มไหมอร่อยมากค่ะอิ่มมากค่ะ
อร่อยมากครับอิ่มจนแบบ สุดๆเลยเมื่อคืนนี้
ตื่นยังมาสอบมากินได้อีก
<laughs> เห็นน้องน้ำอูนเอฟทุเรียนได้กี่ลูก ได้กี่ลูกขึ้นนี่
คืนนี้ หนูสิบอกให้มันหลอกมงพอพี่เขาบอกว่าพี่เขาจะจัดโปรมันพิมพ์ไม่ถ่ายละทางพี่
ไม่ตอนแรกคิดว่ามันจะสองพันไงแต่ได้พันห้า
เอ่อแคปเร็วโอนเร็วครับ คุยเมื่อกี้
ใคร
คุยจริงจัง
เออ
โคตรละ
แต่แต่ได้พันห้านะทุกคนคือมันคุ้มมากก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบ เอฟแล้วก็เอาไปให้พ่อกับแม่ แล้วขอบคุณพี่หนูนาด้วยที่แบบว่า เพื่อนแบบว่าน้ำอูนี่ได้พี่ให้ทุเรียนแบบซื้อซื้อทุเรียน ทุเรียนแบบซื้อซื้อทุเรียนเลยพี่จะให้น้ำอูนมันมา
ขอบคุณพี่หนูนานะคะ
ขอบคุณพี่หนูนาด้วยนะครับ
ก็สิได้เอาอันนั้นไปฝากพ่อกับแม่พร้อมเนาะ
แมน น้ำอูนกับหอมครูจุนหลอใช่ครับผม น้ำอูนลูก <laughs> น่ารักน่ารัก ขอบคุณครับแม่เดือนสวัสดีแม่เดือนนะครับ ไม่เห็นพี่ดังดูอุ้ยสวัสดีพี่โนนะครับผม
คอมเมนต์แล้วนะ
สวัสดีพี่โนด้วยนะครับ สวัสดีจ้าสองพี่น้องสวัสดีพี่นางด้วยนะครับผมขอบคุณหัวใจสมจากพี่นางน้ำเด้อครับ
เออนี่ทางจังนี้ก็กินฮอดจ้า อ่า ค่าหิวเด้อค่า
เยจูนคือจอยคักแท้ว่าสันเนี่ย
ค่าหิวสองมือ
เยจูนคือจอยคักแท้
จุนี่บ่แม่นผู้ใหญ่ผู้อ้วนเด้พี่น้อง
พูดให้ดิ อ๋อพี่
อันนั้น
พี่
เพื่อนไอ้โบชื่อหยังก็ฮึ
เดี๋ยวมื้อนั้นเข้าไปพอกันอยู่ร้านอันนั้นอยู่
แม่นเราไปพ้อกันที่ว่ากองวายุไปนำมื้อนั้น
แชร์กันนะแม่
คุณจูนน่ารักสวัสดีครับสวัสดีพี่ติพี่เตรัตน์นะครับ
ไปอยู่แชร์
ที่บอกว่าเอาไปขนาดอันที่ที่บอกว่าเอาไปฝากน่ะ
กระดุมอร่อย กระดุมอร่อยลองกินบ่อทันเด้อ
ค่าน้ำมันรถสองพันเด้อวะ
อะไรคือกระดุมอ่ะ
<laughs>
อาหารจานอร่อยไหมอ่ะ
เอากระดุมอร่อย ทุเรียนไง
อ๋อพันกระดุมเหรอ
พันกระดุมแต่ว่าจูนี่บอกว่าพวงมณีอร่อย
อ๋อ พวกมันหอมอ่ะ
เมื่อคืนนี่เรากินพวงมณีแซ่บมาก
มันเหมือนรสชาติเหมือนเหมือนกินไข่
คือ จูนี่ก็คือเราเราก็รู้แหละว่าหมอนทองน่ะมันอร่อยเนาะหมอนทองอร่อยชะนีชะนีแต่ชะนีร้านแกก็อร่อยนะ
อร่อย
แบบผู้เฒ่าผู้แก่น่ะเพิ่นมักเอาเข้าตู้เย็นมาต้องกินกับชะนีชะนีอร่อยมาก
เนี่ย
แล้วก็อันพวงมณีน่ะแซ่บ
อืมพวก
มันแซ่บมันมันแหม
มันหอมด้วย
มันเป็นมันๆหอมๆแบบเนื้อดีมาก
ครูจูนี่มาเวทีชีวิตสองบาจาไอ
ไม่ได้ไป
มันเป็นความลับที่อยู่ข้างใน เมื่อคืนบอสบอกว่าสิตัดงบออกแต่ครูจูนบ่มา
ใช่ว่าสันเด ได้หมู ได้หมูสะมวงยังได้หมูชะมวงยังว่าสัน อ๋อได้กินหมูชะมวงไหมยังยังไม่ได้กินนะครับ
หมูชะมวงยังค่ะ
เป็นยังไง
ได้ทุเรียนกับกี่ลูกค้าว่าสันเด
ครูจูนหน้าคล้ายลูกสาวแม่ ครูจูนหน้าคล้ายลูกสาวแม่ อีหลีบ่คะ
พี่นางวันนอนรับพึ่งตื่นว่าสันเดรักทุกคนที่อยู่โตเกียวคุณจูนี่สวยคักตาหักน้ำจาน้องน้ำอุ่นกับตาฮาขอบคุณครับ
มื้อนั้นที่เราไปร้านอีสานเตาปูนแม่นบ่
อ่าฮะ
พอฉันหอบของออกมาเอ้าครูจูนี่บ่นี่คือโตน้อยแท้ <laughs> สิดีใจหรือสิเสียใจดี
พี่น้อง <laughs>
<laughs> บ่ตรงปกอีกแล้วหนึ่ง
ครูจูนสาวมากๆจ้า
อุ๊ยขอบคุณค่ะ อันที่จริงข้อยก็ยังบ่ได้เฒ่าดอกพี่น้องเขาเจ้าหั้นว่าข้อยเฒ่าซื่อ
สวย แกเพิ่ง สามสิบนะครับ ดีใจค่ะเห็นน้ำอุ่นเอฟทุเรียนไปฝากพ่อกับแม่น่ารักมากค่ะขอบคุณครับผม ขอบคุณ พี่สุภรักษ์นะเอ้ยสุภสุรพักษ์นะครับ ได้ทุเรียนไปฝากน้องมัดมีกี่ลูกค้าครูจู
หลายลูกค่ะ
น หลายลูกเลยนะครับ ในไลฟ์ครูในไลน์ครูจูนนี่ กินไม่หยุดเลยในไลฟ์นะ
หนูเป็นคนมักกินทุเรียนค่ะพี่น้อง
ใช้ใช้เอฟไปสองลูกใช่ครับชะนีไข่อร่อย
แม่น
อืมก้านยาวก็อร่อย
ก้านยาวก็อร่อย
ไม่กลับกับเพื่อนๆหรอน้ำอุ่นอ่ากลับไปขอนแก่นอยู่นะครับแต่ว่า มาแวะซื้อของไปฝากพ่อกับแม่ก่อนครับก็เลยกลับกลับพร้อมพี่จูนนะครับครูจูนี่ดัดฟันแล้วหน้าเรียวขึ้นมากจ้า
นี
ตอนนี้
่
ครูจักปีละจายังสวยมาก
จะไปทำปากแล้วบัดนี้ จะไปเย็บปากเย็บปาก เพราะว่าเว้าหลายโพด
อุ้ย
<chuckles>
ขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่โนแล้วก็พี่นางด้วยนะครับ
เว้าหลายโพดสิไปเย็บปากไว้
แมน
เอา
เดี๋ยวมิถุนายนนี้เราจะไป รีโนเวทหน้าใหม่ <laughs> เฮ้ยบอกได้ปะเนี่ยเฮ้ยมันมาเซอร์ไพรส์เลยได้เนี่ย
มาเซอร์บอกเซอร์ไพรส์อิหยัง ไปรอเซอร์ไพรส์อยู่หั้น จักหน่อยบอสก็ตีหลุมตา
แม่ยังไม่เคยเจอตัวจริงสองคนนี้เลยมาทาง
นวนครเจอกัน
นวนครเจอกันได้ลูกได้เลยครับแม่เดือน
โอ๊ยจ้างหนูไปลง อั่น
อยากไปเรียนนวนครอ่ะ
แม่น
อยากไป
จ้างหนูไปลงแหน่เด้อ นวนครน่ะค่ะ ผับหมอลำนวนครน่ะค่ะ
แมนครับเห็นนั่นไอ้กล้องไอ้กล้องหอยไรกับอันแม่ไม้ไพแม่ไม้พัชรีไปกับพี่บิวจิตไป
แม่นบ่ โอ้ เป็นความฝันเดะนี่ อยาก อยากอยากเป็นศิลปินดังคือเพิ่นเนาะ
อีหลี อยากไปพ้อพี่น้องทางนวนครอีหลี ชอบกินก้านอบอวบครับ <laughs> พี่โน
ไปร้องชาตินี้อยู่หั้นคือสิคัก <chuckles>
<laughs> วันนี้อยู่ไหนกันครับตอนนี้อยู่ที่
หาดเจ้าหลาว
หาดเจ้าหลาวนะครับ
จันทบุรี
เห็นตอตอพี่นัน พี่นานี พี่นานี่ชมครูจูนขายเก่งมา
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ก
<chuckles>
ใครมักจอไลน์ครูจูนนี่อะไรเนี่ย
ครูจูนนี่เปิดโรงเรียนวันไหนคะ สิบสองค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ครับ สวยหล่อจ้าสองพี่น้องขอบคุณครับพาสมปอยไปเฮ็ดนมน้ำเด้เออไปเฮ็ดนาน้ำเด้
อาสุปอยไปเห็นหน้า
พี่นางสมปอยจะไปทำอยู่นี่จะไปเอาอันนี้ออก
ไปผ่าตัดออกโลด
จะไปจี้ไปจี้แล้วมันไม่ออกเดี๋ยวน้องมันจะไปเอาอันนี้ออกนะครับเอาอันนี้ออกแล้วก็ ไปแก้จมูกใหม่เพราะว่าบอสให้คิวแล้วว่า
อืม
ไปแก้จมูกใหม่
ชอบสองคนพี่น้องเลย เว้าม่วนหลายครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเล่นน้ำเย็นๆนี่ต้องเล่นน้ำช่วงเย็นๆ
จูนนี่ผอมลงบ่ครับ ใช่ค่ะ ผอมลง
เพิ่นกินข้าวบ่ได้ครับพี่น้อง
กินได้ กินข้าวบ่ได้ก็ตายแล้วเนาะ
ช่วงนั้น เอ้าหมอให้กินอาหารทะเลเหรอติ
อ้าว มันกินได้แล้ว
เอาเหรอ
หมอไม่ได้ห้ามอาหารทะเลให้ไงกินแต่มื้อแรกเนาะ เพิ่นถามว่าไม่กินอย่างอื่นเหรอ
น่ารัก
ทำไมกินแต่ไข่ <chuckles>
เออขอบคุณพี่กุ๊กกิ๊กสำหรับหัวใจส้มด้วยนะครับ แม่ละอิจฉาหมู่เจ้าหลายคักเมื่อคืนได้กินทุเรียนฟรี
เพิ่นสิกินทุเรียนฟรี
<laughs> แม่นะครับเมื่อคืนนี่ป๊าดแบบ
พี่แนนนี่คือแบบว่าเราแบบว่าปอกกินได้เลยแบบเราสั่งลูกน้องเราน่ะแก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 ะแล้วก็ให้ให้ซุมหนูกินได้เลยแบบว่าโอ้ดีใจมากนะคะแนนนี่เฮาส์
เนี่ยครับ แกแกะแกไม่ได้แกะแบบอันธรรมดาแกแกะทุเรียนเกรดพรีเมียมให้กิน
ใช่
เป็นบุญปากน้ำอุ่นแห้ง
เอาแบบอย่างดีเลยอะ เกิดได้ใหญ่มาก็สัมผัสเทื่อแรกนี่ล่ะพี่น้อง
ขอบคุณคุณยายวรนาถสาวสองพันปีสำหรับดอกกุหลาบนะครับเพื่อนๆกับขอนแก่นแล้วเหรือคะใช่ครับผมคู่ชินจังบ่เห็นไปขายทุเรียนเลยว่าซั่น
ใส่คุณยายวรนาถ
นี่เด้ <laughs> นี
อ๋อ <chuckles>
่ ครูครูชิจังเพิ่นกลับไปเลือกตั้งเนาะ
กลับไปเลือกตั้ง เพราะว่าแกเหมือนกับอ่าข้าราชการนี่แหละพี่น้องบ่นั่งอ่ารับทับสิทธิ์เนาะเพราะว่า
ครับ แม่ น
เกิดในอนาคตเราไปสอบหรือว่าอะไรอะเขาตรวจสอบเราได้
ไปเสริมจมูกใหม่เตรียมรับมือซุมเฒ่าๆในด้อมดีๆเด้อว่าซั่น <laughs> เจอเลยครับ เห็นคน เห็นคนนั่นกินภูใหญ่มาก อ๋อ เห็นคนนั้นกินภูใหญ่มากนั่นพี่น้องน่ารักค่ะขอบคุณครับ พรุ่งนี้หยุดชดเชยนะครูจูนนี่เออสัน
เอ้าผอคือสั่งข้อยไปโรงเรียนซั้น
<laughs>
ไปคือเก่าเตรียมความพร้อม
หนูยังไม่เคยเจอตัวจริงครูน้ำอุ่นกับครูจูนนี่เลยค่ะ มาทางพระรามสามเจอกันนะคะว่าสัน
ผอแล้วสั่งหนูไปวันที่สิบสองแล้วเป็นผอใหม่หรือเปล่า <laughs> แล้วเป็นผอใหม่
<laughs> ขอบคุณดอกกุหลาบจากแม่นีนะครับ
ผอจูนี่เป็นผอใหม่ได้พี่น้องบอกไว้ซะก่อน
เมื่อคืนเด็กๆโตเกียวเก่งมากๆจ้า
หาลางเที่ยเราลืมข้าว
ขอบคุณครับ มีไลฟ์ขายทุเรียนอีกบอ <laughs>
ถึงบ้านยังคะว่าซั่นพี่ดาว
ครูจูนนี่สวยปานสาวซ้ำหน่อยขึ้นไหมว่าซั่นเอ้ย
เขาก็ยังเป็นสาวอยู่เนาะเขายังบ่เฒ่า
เจ้าภาพประทับใจมากค่ะ เออประทับใจไหมคะเมื่อคืน ประทับใจจนไห้น้ำครับเมื่อคืนเนี่ย
กำลังตามไปจ้า
โรงเรียนคอยก็เปิด
ที่บริษัทก็ออกเลย
กดใจให้รัวๆขอบพระคุณครับฝาก
ไป
ไม่รู้ว่าจะมา
ข้อหน้าจอกดหัวใจให้ด้วยนะครับ ถึงบ้านยังคะยังครับว้าขอบคุณแม่น้องการ์ตูนสำหรับหมวกคาวบอยนะครับ
ว้า
พี่น้องผมพยายามอันเลื่อนขึ้นไปอ่านเมนนะครับ
ยี่แปดไปยโสธรไหมคะไปค่ะ
คุณจูนนี่ไปนะ
จูนี่ไป
มีแฟนแล้วก็หนึ่งมิถุนา
ครับ
ยี่แปดแล้วก็หนึ่งมิถุนาที่จูนี่จะต้องไปยโสธรนะคะ
โรงเรียนทาง ใช่งานบุญบั้งไฟโก
เปิดสิบสี่นักเรียนเปิดสิบหกว้ายโรงเรียนเจ้าคือดีแท้พี่
ครูจูนนี่สอนโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนข่อยคือเปิดแต่ก่อนหมู่ก่อนพวกที่จริงผอเพิ่นอยากเปิดแต่หนึ่งพฤษภาพู้นล่ะ
ซื้อซื้อทุเรียนด้วยจ้าเมื่อคืนอุ้ยสวัสดีแม่หน่อยนะครับขอบคุณแม่หน่อยนะครับ
อุ๊ยขอบคุณนะคะ ครูจูนี่สอนโรงเรียนอะไรคะโรงเรียนรัฐบาลค่ะโรงเรียนอันอนุบาลโอ้โรงเรียน
บ้านโพนก่อ
หมอ
ประถม
บ้านโพนกอ
ประถมบ้านโพนก่อ
คนอาจจะถามว่าอยู่บ้านอะไรหรือเปล่า
โอ้บ่อยู่โรงเรียนบ้านโพนก่อ
ครูจูนี่สวย
อำเภออากาศอำนวยขอบคุณค่ะ
มีออร่าอีหลีจ้าแต่สวยนะก็ส้มปล่อยนี่
ฮะฮะอ่าเธออย่าให้แม่บ้านฮักฉันเข้ามาเด้อเออ
<laughs>
เออ
เออ
เอาแล้ว
อยู่ในกันค้าอยู่หาดเจ้าหลาวนะครับครูจูนี่สิเปิดแล้วสิได้ไปลำบอบันนี้ว่าซั่น
ไปคือเก่าค่ะผอบ่ให้ไปก็สิลอยไปตั่ว
พี่นางพูดดีมาก <laughs> ว่างๆมาเที่ยวจันทบุรีอีกด้วยค่ะได้ครับผมน้องมัดหมีคิดฮอดแล้วแน่เลยว่าซั่น
ค่ะ จริงค่ะคิดฮอดน้องมัดหมี่คือกัน
สวัสดีค่ะเสียงดีมากทั้งสองคนเลยมักๆหลายค่ะ
น้องมัดหมี่น่ะได้แม่เดะนางมักกินข้าวกับปลาหมึกแห้งคือฉันแล้วก็มักจ้ำปลาทูเค็มคือฉันเอาอีหลี <laughs> จริงๆเด้พี่น้องมัดหมี่น่ะมักจ้ำปลาทูเค็มจุนนี่ก็เป็นคนมักกินข้าวกับปลาทูเค็ม
เออ
แล้วแบบว่าคันแม่ย่างปลาทูเค็มลูกฉันนี่ย่างดมหากินเลยแม่แม่ทำอะไรอะแม่ทำอะไร
ว้ายเดี๋ยวตามไปค่ะว่าซั่น
เอา ขอบ
นี่ไงบอสพิมพ์มา
ขอบคุณบอสที่จะมาเลี้ยงข้าวค่ะ
บอสจะมาจริงเหรอ
ไม่รู้ว่าจะมายัง
เอางงมาก
บอสต้องมาแล้วรอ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 อยู่ส่งมูลให้แล้ว
สวัสดีบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับมา คือ คือมาเห็นไว้แท้
ส่งตำแหน่งให้แล้ว
ถ้าบ่มาหนูสิเอาค่าน้ำมันรถห้าพันบาท
<laughs> ชอบมากค่ะสองพี่น้องคู่นี้วางตัวได้ดีค่ะ
ครูจูนนี่สิเปิดแล้วสิไปลำบ่ล่ะบัดนี้
เออ
<laughs> ไปคือเก่าพี่น้องค่ะ
ครูจูนี่น่ารักขอให้รักษามาตรฐานทั้งงานแสดงและงานครูนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สิบเจ็ดนี้ศรีสะเกษครูจูนี่มาไหม
ไปค่ะ มันตรงกับวัน
วันเสาร์
เสาร์
ถ้าเสาไป
ไปค่ะ
ไปดูที่พัทยาตัวจริงน่ารักทุกคนเลยค่ะขอบคุณพี่สุรีนะครับเฝ้าเปิดเฝ้าเปิดรถจ้าแม่สิเฝ้าไปส่งให้เป็นภาระครู
นั่นขอบคุณค่ะ เอา
<laughs> แม่ปัญญาปัญญานั่นบอกว่าโอ๊ยบัดได้สิปิดเทอมเจ้
ดีนะกูเป็นครูพละ
ปัญญาเอาลงไปแล้วว่าบัดได้บัดได้สิเปิดเทอม เอฟ ซี จ้าขอบคุณหลายๆครับน้ำอูนบ่แต่งหน้าตีวันนี้ <laughs> ไม่ได้แต่งหน้าเลยครับวันนี้ตอนแรกตอนแรกว่าสิบ่ตอนแรกว่าสิชิวๆมีแต่พูดจุดนี้แล้วจัดเต็มมึงไม่หนีน้ำอุ่นว่าสิลงมากินข้าวซื่อๆเอาใส่แว่นตาดำก็ได้
น้องอุ่นมาแต่งหน้า
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ปลาทูเค็มมันเป็นอาหารผู้เฒ่าเด้อครูจุนเอา
<laughs> เอา
เรามากินกับปลาทูเค็มจ้ำ
<coughs>
พี่
ข้าวเหนียว
พี่น้องคือว่าจั่งซั้น
เมื่อคืนเอฟทุเรียนแล้วสามลูกว่า
ป๊าด ขอบคุณค่ะ
ผู้บริหารอีสานลำเพลินรวมทั้งพนักงานในร้านชื่นชมโตเกียวมิวสิกมากนะคะเก่งจริงๆทุก
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนชมมากๆ
พี่ พี่ พี่เพื่อนก็ดู ดูแลพวกเราดีมากๆเลยนะคะ แบบเสิร์ฟเราเก่งแรง <laughs> จน
สมปอยสมปอยพี่กัดเขียวหยองซื่อๆมันเอาพี่นะ
เอา อะ
เจอตัวจริงสวยเหรอคะขอบคุณครับ
บ่พี่นาง พี่นางเลาก็สิบอกว่าคันเลาบ่ญ้องบ่มีคนญ้องแล้วเลาว่า
<laughs>
<laughs>
เขาบอกบาปสมปอยแท้สวัสดีคุณครูทั้งสองค่ะ
ครูจูนสวยมากเลยช่วงนี้ขอบคุณค่ะ
อุ้ยแม่นัทอยู่เกาหลีนะจ๊ะชอบน้องทั้งสองคนจ้าขอบคุณแม่นัทนะครับผมอุจนี่สวยมากเลยช่วงนี้อืมน้ำอุ่นมาแต่งหน้าน้ำอุ่นมาแต่งหน้าตาหางจ้าขอบคุณครับหนวดก็ไม่ได้กวนพี่น้องหนวดกันยาว
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ตักมากินไหม
เพราะว่าตอนตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมาลงไม่ได้ว่าจะลงกินข้าวเด็ดคิดว่าจะยาวเลยก็เลยก็เลยแบบว่าแต่งหน้าแล้วก็สินอนไปน้ำรถ
ครูจูนสอนโรงเรียนไกลที่น้องมัดหมี่อยู่บ่ ไม่ ไม่ใกล้แล้วค่ะ แต่ว่ามีคุณพ่อไปรับไปส่ง
หกสิบกิโล
เสียดายวันที่สิบห้าไม่ได้มาแสดงเวทีชีวิต
คืนไปสอง
<laughs> อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ
ชอบพี่น้องทั้งคู่ติดตามนะคะขอบคุณครับผม
เมื่อยบ่ขายทุเรียนว่าซั่นแม่เพิ่นว่า
แซ่บอิ่ม
แซ่บครับ
แซ่บค่ะ
<laughs> มื้อนี้วันพระ
<laughs> ตอบบ่ตรงคำถามเลย
มื้อนี้วันพระสมปอยกำลังแปลงร่างน้ำอุ่นครับบอส ส้มปล่อยกำลังจะมาสิงร่างนะครับ กำลังจะมาประทับร่างน้ำอุ่นแล้ว
บอสออกมายัง
กำลังมา
เมื่อนี้วันพระสมปล่อยบ่ออกหากินบ่เจ้า <laughs> เดี๋ยวน้องส้มปล่อยก็เลยน้องจะออกช่วงดึกๆนะครับเพราะน้องออกตอนกลางวันไม่ได้นะครับ
อ่า
น้องถือแดดบ่ได้ตอนน้องเป็นผิวลูกคุณหนู
โอ้
แนน
บ่แม่นเป็นผีติ
เอา <laughs> อยากเห็นน้องมัดหมี่เล่นน้ำทะเลจังครูจูนี่พาน้องมาเที่ยวทะเลบ้างนะคะ
อ่าวันที่หนึ่งสิงหานะคะเราจะได้ไปอ่าพัทยาไหมใช่ไหมกรุงเทพเหรอ เราจะได้ไปกรุงเทพอีก
น่าจะ สิ้นปีนี้แม่น่าจะกลับไปบวชลูกชายแม่จะจ้างโตเกียวมิวสิกไปเด้ออุ้ยขอบคุณครั
อุ๊ย ค่ะ
บขอบคุณแม่นัทนะครับ
ของเราใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เพื่อนยังหนอ
ผม
มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า
กินข้าวด้วยกันนะครับ สมปอยออกแดดบ่ได้มันสิยื้อ <laughs> น่ารักทั้งสองคนเลยจ้าขอบคุณครับพี่แนน สไลด์พีพีเนี่ยอะไรใช่ไหม
ค่าจ้างครูจูนกับพี่วิเชียรลำซิ่งแพงบ่ไม่แพงค่ะ
พี่หนู ไม่แพงครับ
ไม่แพงเลย
เบิ่งสังเกตสังเกตในบ้านทางจะมีแต่น้อหนู
เออ
พี่หนูนาพี่นางพี่แนนพี่โนน้ำอูน
เออ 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 เออ
พี่น้ำขิง
เออ
เออ แม่ แม่น้ำหยก <laughs> แม่น้ำบัว
เนาะ เดี๋ยว มาแต่ไสอันนั้นหลังนี่มาแต่ไส
อีเหี้ยมีแต่น้องหนูเด้อ ขายทุเรียนเมื่อคืนมวนคักแมนครับผมสวัสดีน้ำอุ่นคุณจูนี่ครับสวัสดีแม่ ได้ยังกินเนาะจ้าอาจารย์หลายอย่างอยู่ครับพี่นางมาเด้อครับกินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง
ผักให้น้ำอุ่น
เที่ยวไหนเนาะวาสันตอนนี้อยู่หาดเจ้าหลาวนะครับพากันแวะกินข้าวครับมาสิมาซื้อแนวกินกลับไปฝากอีพ่ออีแม่อยู่บ้านนะครับ
ว่าจะมาซื้ออาหารอาหารแห้งเนาะอาหารทะเลแห้งไปฝาก
ให้น้องมัดหมี่เป็นดาวดวงใหม่โตเกียวในอนาคตเลยค่ะน้องกล้า
ทำไมมันเปรี้ยว
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
แสดงออกมากๆสวัสดีค่ะครูและน้องส้มปล่อยค่ะสวัสดีครับ
มีแกงเห็ดผสม
พี่กลับไทยวันที่ยี่สิบสามนี้จะพา พี่จะไปหาเด้อครับได้เลยครับผมไว้เจอกันนะคร
อื ม
ไม่
ับ
จวนหาดเจ้าลาวมีแกงเห็ดผสมอ่ะ
ได้อะไรกินคะคุณน้ำอูนเยอะเลยครับผมมาเด้อครับกินข้าวน้ำกันครับ คิดฮอดเด้สวัสดีครับสวัสดีพี่กุ้งนะครับ
น้องบิ๊กเหลืออะไรอีก
สวัสดีพี่กุ้งเจ๊กุ้งคนสวยพี่กุ้งอันบ้านดงเย็นซันเดย์คิดฮอดหลายๆเป็นจังได๋เนาะเอ่ยคอย
เหลือยำ โอ้ พี่สาว
พี่กุ้งเป็นยังไงบ้างเห็นเห็นได้ข่าวว่าโดนไอ้นั่นน่ะ
ไว้ แล้ว มิดมิดเหรอ
โดนมีดน่ะโดนมีดไปอ่ะในด้อมคุยกันหาสาระบ่เจอ <laughs> เมื่อวานกินทุเรียนแซ่บบจา แซ่บหลายครับ สองคนนี้เป็นพี่น้องกันแท้ๆบจาแมนครับผม ขั้นตามคนพี่จุนออกมาเลยครับ ฮอดใส่ละคู่วสัน หาดเจ้าหลาวครับ
ถึงหาดเจ้าหลาวค่ะ
จะเดินทางกลับขอนแก่นใช่ไหมคะใช่ครับ น้องน้ำอุ่นมีพี่น้องกี่คนมีพี่จูนมีพี่จูนแล้วก็มีพี่เล็กอีกหนึ่งคนนะครับพี่สาวคนโตก็จะอยู่บ้านดูแลพ่อกับแม่รอในขณะที่น้องๆ <laughs> ออกมาหาเงิน <laughs> มิตรเอาไปเยอะเลยใช่ครับพี่กุ้งโอ้ยแต่ละตัวเอื่อยแห้ง
ให้ได้ขึ้นมาหลายๆเด้อค่ะ
ขอให้ได้ขึ้นหลายกว่าที่มีเด้อพี่เด้อ ทานข้าวให้อร่อยนะคะขอบคุณครับผม
มาชิมต้มยำ มาขึ้นรับปลาทุเรียนเราสันมีนั่งมา
<laughs>
บอสบิ๊กเก่งมากพาลูกๆทำทุกอย่างใช่ค่ะ
ใช่ครับบอสเก่งมากขายของยิ่งเก่ง
เราอยาก เราอยากให้เขาได้สัมผัสแบบว่าอย่างน้อยนั้นมันต้องได้อะไรสักอย่าง
ใช่
ถึงแม้ในอนาคตงานมันจะไม่มั่นคงหรือว่ามันจะไม่ได้แบบว่า
เราก็แบบว่าไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรแค่อย่างเดียวอ่ะคนเรามันต้องทำหลายๆอย่าง
เปรี้ยงป้าง เรา แม่ อ่าตื่นมาเลยได้ไห้กับเสียงน้ำอุ่น
โอ้ยพี่นา
สวัสดีจ้าพี่น้ำอูน
สวัสดีครับสวัสดีน้องมินมินนะครับ
ลูกแม่นี่คือเสียงดีทุกคนเนาะจ้าขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณแม่นกนะครับ
สั่งต้มยำปลากระพง อยากกิน
อะไรนะ
สั่งต้มยำปลากระพงอยากกิน
มันเหลืออะไรอีกนี่เหลือหอยนางรมไหม ยำหอยนางรมเหลืออะไรอีก
ใช่มันเหลือยำหอยนางรม ปูน่ารักขอบคุณค่ะ
บอสจะมาไหมอ่ะ
ไม่รู้
สั่งเพิ่มอีกเป็นต้มยำปลากระพง
แต่ว่ายำอันนั้นยังไม่ได้อะยำหอยนางรม
เออก็จะมา
เป็นน้ำมูลน่ารักครับขอบคุณครับผมกินข้าวเยอะๆนะครับครับ อยู่ตามเลยมาครับผม มาได้ครับพี่นาชยามาได้ครับกินข้าวน้ำเงินครับ บักเพชรนวลตุนแทงขอบคุณได้หลายครับผม รู้ขอบคุณหัวใจส้มจากพี่แตนนะครับ
แล้วมันนี่ส้มปล่อยออกได้เหมือนเพราะว่าวันศีล
อืม มันเดี๋ยววันศิลป์น้องสมปอยเสือออก
แต่หน้าน้องส้มปล่อยแล้วก่อนกลับ
<laughs>
ทำไมหน้าเหมือนกันจังเนี่ย
เป็นพี่น้องกันครับบัท่านกับติจายังครับสวัสดีพี่เล็กกี้นะครับ อืม เอฟ ซี จากโคกโพชัยครับขอบคุณมากมากครับผม พี่น้องบ้านโคกโพชัยก็น่ารักเด้อเหมือนกันไปรถแห่ รถแห่บ้านโคกโพชัยแบบ สนุกมาก
ที่อยู่วารินใช่ไหม
ไม่ครับโคกโพชัยอยู่ขอนแก่น
อ๋อ
ที่ว่าไปกับบอสน่ะ
ที่คุณไปกับบอส
อืม
คนเยอะไหม
เยอะและแบบเจ้าภาพจ้างต่อด้วยเซ็นสัญญาต่อด้วยวันนั้น
อืมเอฟ ซี จากชลบุรี
อุ้ยขอบคุณครับสวัสดีป้านิดนะครับ อืมขอบคุณนะครับ ขายทุเรียนได้ไร
เจ้าของปลื้มมากว่า
<laughs> ไม่เห็นครับผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทุกคนเลยนะครับที่แบบว่า
แม่น ที่สนับสนุน
ช่วยกันอุดหนุน สนับสนุนลูกๆแล้วก็
ทุเรียน